ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC ทุกคนนะครับตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมช่องนครแง่นะครับผม คลิปนี้นะครับทุกคนผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับนี่ครับ เหรียญเจริญพรล่างหลวงพ่อพัฒน์นะครับตอนนี้กระแสรุนแรงมากเลยนะครับ ผมไป เปิดมานะครับ ตอนนี้ก็ราคาหลาย พันแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะ กล่องลุ้นนะครับว่า จะได้เหรียญเนื้ออะไรแล้วก็โค้ดอะไรนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นี่ เขาเด่นทางด้านแคล้วคลาดนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ โชคลาภ ก็คือว่าเป็นศิษย์รุ่นสุดท้ายถ้าคนยังไม่รู้ประวัตินะครับเป็นศิษย์รุ่นสุดท้ายของ หลวงพ่อเดิมนครสวรรค์นะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ครับ เดี๋ยวผมจะแกะนะครับทุกคน เราจะมาลุ้นเนื้อกันนะครับว่าด้านในเนื้ออะไร มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ แท้1,000,000% ครับ ถ้าใครสนใจนะครับ แอดไลน์มาหาผมได้ครับ nakorn 5623 ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ nakorn 5623 หรือว่าติดต่อ Facebook ก็ชื่อนครแงะนะครับ Facebook ผมนครแงะ นี่ครับ ขอให้บุญกุศลที่ผมได้ทำมาขอให้ได้เหรียญสวยๆเถิดแล้วก็เลขสวยๆได้เถิด เปิดไงเนี่ยแน่นตึบเลย เนี่ยเพื่อนๆ เปิดมาขอให้เลขสวยๆ เปิดมา อ้าวยังไม่เจออะไรนะครับเพื่อนๆนี่ครับอยู่ใต้ไหนครับอยู่ใต้นี้โอ้โหมี2ชั้นครับ นี่ครับเพื่อนๆเขามีโฟมรอง2ชั้นครับนี่ ของแท้เป็นแบบนี้ครับ เฮ้ย เนื้อเงินหรือเปล่าเพื่อนๆ อ๋อไม่ใช่ครับเนื้อทองแดงอาบเงินครับ นี่ครับเหรียญเนื้อทองแดงอาบเงินครับนี่โอ้โหแต่เหมือนเนื้ออัลปาก้านะครับ สวยครับสวยเหรียญนี้สวยนี่ดูความคมครับ ได้โค้ดอะไรเนี่ย นี่ครับยันนะครับยันเจริญพรล่างครับเป็นแบบนี้ครับ โอ้โห ลงท้ายด้วยเลข1ครับ ถือว่าสวยอยู่ครับสวยสวย1851ครับตรงกับเลขวันเกิดใครหรือเปล่าครับ นี่ครับดูความคมชัดของเหรียญครับนี่ครับเพื่อนๆ1851นะครับ เจริญพรล่าง เหรียญอนาคตไกลครับ ถ้าใครสนใจนะครับ แอดไลน์มาหาผมเลยนะครับนี่ นี่ครับ ทองแดงอาบเงินนะครับ nakorn 5623นะครับ Facebook นครแงะ หรือ ช่องทางการติดต่อครับใต้ล่างคลิปนะครับ คลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับผมขอบคุณครับ